สวัสดีครับ วันนี้พอดีได้เช่าพระ รุ่นหนึ่งที่ ราคาไม่แพงครับไม่แพงแต่ว่า มีประสบการณ์ทางด้าน เมตตาครับเมตตา ค้าขาย ตามประสบการณ์ของพระรุ่นนี้นะครับ แล้วก็พระรุ่นนี้ก็ ค่อนข้างที่จะเปราะบางมากครับ เปราะบาง รุ่นนี้ก็คือพระพุทโธครับ พระพุทโธหลังยันห้า หลังยันห้า นี่ครับ เปราะบางครับผมนี่จับยังต้องระวังมือเลยต้องเบาๆมือเลยครับ เป็นเนื้อเป็นเนื้อปูนนะครับ เป็นเนื้อปูนขาว ผสมปูนแดงของ คุณแม่บุญเรือนครับ ผสมปูนแดงของคุณแม่บุญเรือน ก็ตามประวัติการสร้าง ของมวลสาร การผสมมวลสาร ก็คือนำปูนแดงของคุณแม่บุญเรือนนะครับมาผสม ก็จะทำออกมาเป็น จะมีสองสีหลักๆครับก็คือสีขาว สีขาวกับสี สีออกชมพูชมพูนะครับ แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับพอดี ที่ ตั้งโทรศัพท์จะอาจจะบังไมค์อยู่ก็เลยอาจจะเสียงไม่ค่อยชัด นี่ครับ เป็นพระที่ ค่อนข้าง เปราะบางครับเพราะว่าเป็นเนื้อปูนครับ เนื้อปูนขาว แล้วก็จะหา หาสมบูรณ์สมบูรณ์เนี่ยค่อนข้างจะ ยากครับยาก ด้านหลังก็ เป็นยันห้าครับ บางองค์ก็เป็นเรียบๆไปเลยก็มีนะครับแบบปั๊มไม่ติดเหมือนพระปั๊มไม่ติดอะไรเงี้ยครับ พระมันจะอารมณ์แบบเหมือนพระเก๊ครับ ถ้าใครดูไม่เป็นก็ จะหาว่าเป็นพระเก๊ไป เป็นเนื้อปูนครับเป็นเนื้อปูนผสมปูนแดงของคุณแม่บุญเรือน ก็ปูนแดงผสมอยู่น้อยครับก็เลย ค่อนข้างจะออกสีขาวซะเยอะ ตรงไหนที่ผสมปูน มีส่วนผสมของปูนแดงเยอะก็จะออกเป็นสีชมพูครับ จะออกเป็นสีชมพู ก็ตามประวัติประสบการณ์รุ่นนี้ก็คือ มีแม่ค้าครับมีแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว คนหนึ่ง เขาได้ทำพระองค์นี้ครับ หล่นลงไปในหม้อก๋วยเตี๋ยว แล้วบังเอิญก็ วันนั้นก็เกิดการขายดีทั้งวันเลยครับขายดีจนแบบ หม้อก๋วยเตี๋ยวแตก ก็คือเหมือนแบบ ต้องต้มอะไรให้มันเร็วขึ้นนะครับเพื่อจะ ทันในการขาย มีการเร่งไฟหรือว่าอะไรเงี้ยครับ การต้มทั้งวันก็เลย เกิดหม้อแตกขึ้น ก็เลย เรียกว่ารุ่น หม้อก๋วยเตี๋ยวแตกแต่ไม่ใช่ชื่อรุ่นนะครับเรียกเรียกกันในวงการเฉย เรียกกันตามประสบการณ์ที่ที่มีมา ครับ แต่จริงๆอะเรียกสากลก็คือพระพุทโธหลังยันห้าครับ พระพุทโธหลังยันห้าก็สร้างประมาณปี ปีสามสิบ กว่าๆครับช่วงที่สร้างโบสถ์ครับช่วงที่สร้างโบสถ์ ก็คืออาจจะทำออกมาแจกคนงาน สร้างโบสถ์อะไรเงี้ยครับ อะไรทำออกมา องค์นี้ผมแนะนำนะครับรุ่นนี้แนะนำพยายามอย่าไปเลี่ยมดีกว่าครับ เอาตั้งไว้บูชาที่บ้านดีกว่าเพราะว่าค่อนข้างที่จะเปราะบางมาก มือช่างถ้าไม่นิ่งนี่หักได้เลยนะครับหักได้เลย แล้วก็หาเจอแบบนี้หาสมบูรณ์แบบนี้ยาก และอย่างที่ผมเคยเห็นเลี่ยมๆกันมาก็ ก็แตกครับบินกระเทาะ ไม่ไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้แล้วครับ ถ้าใครเลี่ยมถ้าใครเอาไปเลี่ยมก็ระวังอย่างมากเลยครับ เป็นรุ่นที่ต้องระวังอย่างมหาศาลเลยครับพูดอย่างนี้ดีกว่า ก็เป็นรุ่นที่ เน้นเมตตาครับเมตตามหานิยม แต่พระหลวงพ่อก็เมตตาโดยธรรมชาติอยู่แล้วครับพระท่านเมตตาแคล้วคลาด ปลอดภัย เป็นพระหลวงปู่นี่เป็นพระสายคุ้มครองครับ คุ้มครองป้องภัย ครับ ถ้าเห็นเนื้อแบบนี้ข้างหน้าแบบนี้แล้วพลิกข้างมา พลิกข้างหลังมาเห็นเรียบๆอย่าคิดว่าเก๊นะครับ ส่องดูเนื้อพระจับดูพระก่อน อารมณ์เหมือนปูนปลาสเตอร์ครับ ถ้าเราเคย ระบายสีตามตลาดนัดอย่างเงี้ย จับดูพระต้องเป็นอารมณ์คล้ายๆแบบนั้นนะครับ มีสีชมพู มีสีชมพูอีกแบบหนึ่งแล้วก็สีขาวจั๊วะเลย ครับ โอเคครับฝาก กดไลค์กันด้วยนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้ามีอะไรมาให้ชมกันอีกก็ เดี๋ยวจะเอามาบอกกันนะครับ นี่มีมวลสารด้วย นิดหน่อย เห็นเปล่าเอ่ย นี่ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ